กู้ภัยหรือจะซื้อคนในใจเรา
อ่ะใครนะคะที่รักเชฟอยู่ในใจนะต้องรีบจัดคันนี้ยกสูงด้วย
จ้ะ ยกสูงไหม
ไม้40,000
ออกรถใช้เงินดาว
0 บาท
มีโปรส่วนลดให้
15,000 บาท
เอาไปผ่อนถูกๆที่
7,300 บาทตลอดสัญญาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนักสื่อจ้า
สวัสดีค่ะวายนะคะ
มาดูรถเลยดีกว่าตั้งแต่ห้องเครื่องเลย
จะบอกว่าสวยมากนะไม่มีรอยขยับเลย
ใช่แล้วนะคะอันนี้ก็ เขาเรียกอะไรเม็ดอาร์คเดิมๆเนาะน็อตไม่มีการแกะมา
ค่ะลูกค้าแบก ABS นะคะคันนี้นะตัวสูงแค่ Z71 นะลูกค้าภายในนะบอกเลยว่าใหม่มากเลยนะคะไม่น้อยด้วยนะไม่40,000นะคะอย่างที่แจ้งนะหน้าจอ7นิ้วนะลูกค้าเกียร์ดูราแม็ก6 สปีดนะคะแล้วก็บอกแม่แรงยางอะไรคืออยู่ครบหมดนะลูกค้า
รถผ่านการใช้งานน้อย
ใช่นี่เม็ดอาร์คมชัด
เจ้าของคนเดิมนะน่าจะใช้แค่ปี2ปีอะ
ค่ะคันนี้ปี18
ประมาณนี้ เพราะว่าไมล์เขาน้อยมากนะคะ
ข้างหลังก็สวยๆนะคะลูกค้าไม่เคยบรรทุกของหนักนะจ๊ะ
อ่ะ
อ่ะ
กู้ภัยอยู่พานทองแต่ว่าด้านหลังแปะสติกเกอร์กาฬสินธุ์
ไม่รู้แหละว่าไปไหนมา <laughs> ไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนแล้วเอาสติกเกอร์จากไหนมาแปะบ้าง
รถ ใช่ อ่ะใครสนใจให้พี่วายฝากช่องทางหน่อยจ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาถึงที่
200ฟรีถึงบ้าน
รับรถแน่นอน
แจ้ว